ในคืนเดือนดับที่มีเพียงแสงของไฟฉายส่องนำทางเท่านั้นทำให้บรรยากาศไม่ค่อยน่าอภิรมย์เท่าไหร่สำหรับผู้ที่มีความจำเป็นต้องเดินทางสัญจรในยามวิกาล มืดก็มืดทำไมไอ้แดงต้องมาไม่สบายตอนนี้ด้วยวะ ร้านยาก็ดันอยู่ไกลอีก ไกลนะ หนุ่มชาวบ้านถึงกับต้องหยุดชะงักลงด้วยความตกใจเพราะจู่ๆก็มีเงาร่างของคนผู้หนึ่งออกมายืนขวางทางเอาไว้ พร้อมกับตะคอกใส่ชาวบ้านคนนั้นด้วยเสียงอันดัง กูมาปล้น มีของมีค่าอะไรก็เอาวางไว้ แล้วมึงก็รีบไปซะ หนุ่มชาวบ้านรีบประเมินสถานการณ์ตรงหน้าด้วยความรวดเร็วก็เห็นว่าผู้ที่อยู่ตรงหน้าตนนั้นไม่ได้มีร่างกายที่ใหญ่โตอะไรดูแล้วตนเองยังตัวใหญ่ซะมากกว่าแถมตอนออกมาตนยังพกมีดติดตัวออกมาด้วย จึงรีบตะโกนตอบไปจะอย่าเข้ามานะเว้ยกูมีมีดนะ หนุ่มชาวบ้านพูดพร้อมกับชักมีดออกมากวัดแกว่งในอากาศแต่เงาร่างนั้นก็ยังคงเดินย่างสามขุมเข้ามาอย่างช้าๆหนุ่มชาวบ้านเห็นว่าใกล้จวนตัวแล้วจึงแทงมีดสวนออกไปสุดแรง ในความรู้สึกของหนุ่มชาวบ้านเสียงมีดเหมือนกระทบกับกระสอบหนังที่ทั้งแน่นและเหนียว แล้วก็ตามมาด้วยเสียงหัวเราะอยู่ในลำคอ <laughs> มีดเหรอ ขนาดกระสุนยังเอากูไม่ลง นับประสาอะไรกับมีดเล่มเล็กๆวะ กูบอกให้ทิ้งของมีค่าแล้วก็รีบหนีไป แต่มึงกลับเลือกทางตายเองนะ ในตอนนี้มีดกลับถูกเปลี่ยนมือไปที่เสือเปียกโดยที่หนุ่มชาวบ้านก็ไม่ทันรู้ตัวจากนั้นคมมีดก็ถูกตวัดผ่านลำคอของหนุ่มชาวบ้านไปทำให้ร่างนั้นค่อยๆทรุดลงไปกองกับพื้น ในเช้าของวันต่อมาร้านกาแฟหน้าร้านของชำในหมู่บ้านก็กลายเป็นที่พูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวของหนุ่มชาวบ้านที่ถูกปลิดชีพลงด้วยฝีมือของเสือเปียกที่ลงมืออย่างเหี้ยมโหดและอำมหิต เมื่อก่อนน่ะข้ารู้จักดีไอ้เสือเปียกน่ะ สมัยหนุ่มๆนะ มันเป็นคนดี รักเพื่อนรักฝูง จนกระทั่งมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นกับมัน ก็เลยทำให้มันกลายเป็นแบบนี้ เรื่องมันเป็นยังไงล่ะลุงรีบๆเล่ามาสิไอ้ฉันก็ใจร้อนอยากฟัง เออใจร้อนจริงเว้ย <coughs> แปะเปิด35มาขวดหนึ่ง มันต้องอย่างงี้สิวะ จะได้เล่าคล่องคล่องคอหน่อย เอาละนะ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า เมื่อก่อนไอ้เปียกมันก็เป็นเด็กหนุ่มเลือดร้อนคนหนึ่ง และยังเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเปิ่นอีกด้วย แต่ด้วยนิสัยนักเลง รักเพื่อนรักพ้อง จึงทำให้ไอ้เปียกต้องเข้าไปพัวพันกับผู้มีอิทธิพลในละแวกนั้น มีอยู่วันหนึ่งเพื่อนรักของไอ้เปียก ดันไปมีเรื่องชกต่อยกับไอ้กรลูกกำนันโกะ แต่ทว่ากลับถูกลูกน้องของไอ้กร ลุมกระทืบจนต้องหนีหัวซุกหัวซุนมาหาไอ้เปียก ไอ้เปียกช่วยกูด้วย ใครทำมึงวะไอ้มาด ไอ้กรกับลูกน้องของมันที่เป็นนักมวยมันลุมกระทืบกู มึงรอกูที่นี่ แล้วเดี๋ยวกูไปเอาคืนให้ แล้วไอ้เปียกก็วิ่งไปหาไอ้กรที่บ้านของกำนันโกะทันที พอไปถึงก็เห็นไอ้กรกำลังคุยกับลูกน้องของมันอย่างออกรสออกชาติ ซึ่งเรื่องที่คุยนั้นก็เป็นเรื่องที่พวกมันลุมกระทืบไอ้มาดเพื่อนรักของมันนั่นเอง เฮ้ยใครทำเพื่อนกูวะ แน่จริงมึงออกมาตัวตัวกับกู ไอ้กรสแยะยิ้มพลางเดินสามขุมเข้าไปหาไอ้เปียก ส่วนไอ้เปียกยืนนิ่ง ดวงตาแน่วแน่กำมือแน่นก่อนที่จะท่องคาถาเบาๆ ทำให้รอยสักบนร่างของมันนั้นเรืองแสงขึ้นมาช้าๆแต่ทันใดนั้นเองไอ้เปียกก็ทรุดลงไปกองกับพื้นเพราะโดนไม้หน้าสามฟาดเข้าที่ท้ายทอย ด้วยฝีมือของลูกน้องไอ้กร <laughs> ตัวตัวเหรอวะ เรื่องอะไรกูจะต้องไปเปลืองแรงกับสวะอย่างพวกมึง ไอ้แจ้ง มึงกระทืบต่อเลย เอาให้มันปางตายก็พอนะ แล้วไอ้แจ้งก็เข้าไปกระทืบไอ้เปียกตามนายสั่งแต่เรื่องไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้น ทันทีที่ไอ้แจ้งกระทืบลงไปร่างของไอ้เปียกนั้นก็กระเด้งตามเท้าขึ้นมาทันที และลิงลม มันต้องสักลิงลมของหลวงพ่อเปิ่นมาแน่ๆไอ้กรเบิกตาโพลงไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง ไอ้เปียกยิ้มที่มุมปาก ก่อนจะพุ่งเข้าไปพร้อมกับหมัดที่เต็มไปด้วยพลังอาคมซัดเข้าเต็มใบหน้าของไอ้กร จนมันกระเด็นไปหลายเมตรนอนแน่นิ่งกับพื้นไป ส่วนไอ้แจ้งเห็นแบบนั้นก็วิ่งแจ้นหนีเตลิดไป สุดท้ายเรื่องก็มาถึงกำนันโกะ กำนันโกะจึงใช้อำนาจเงินและอิทธิพล ให้ทางการจับตัวไอ้เปียกเข้าคุก แต่ที่น่าเจ็บใจที่สุดสำหรับไอ้เปียกนั้นไม่ใช่เรื่องนี้ แต่กลับเป็นเพราะไอ้มาดเพื่อนรักของมัน ถูกอำนาจอิทธิพลของกำนันโกะกดดัน ให้การเป็นพยานช่วยไอ้กร และใส่ร้ายไอ้เปียกว่าเป็นผู้กระทำผิดแทน และเมื่อไอ้เปียกออกจากคุกมา สิ่งแรกที่มันทำคือฆ่าล้างบางพวกกำนันโกะ และผันตัวกลายมาเป็นเสือเปียกในที่สุด โอ้โหลุง สุดยอดเลย ลุงเห็นกับตาตัวเองเลยใช่ไหมจ๊ะ <coughs> เปล่าหรอกไอ้หนุ่มข้าก็ฟังเขาเล่ามาอีกทีนั่นแหละ เสียงกระดิ่งลมวัดดังก้องกังวานช่วยให้ใจของผู้กองก้าวตำรวจนอกเครื่องแบบสงบลงได้บ้าง ในวันนี้เขาตั้งใจมากราบหลวงพ่อเปิ่นแห่งวัดบางพระเพราะท่านเป็นครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์เลขยันต์ให้กับตนเองและท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ของเสือเปียกด้วยเช่นเดียวกันทั้งสองจึงถือได้ว่าเป็นศิษย์ของวัดบางพระด้วยกันทั้งคู่ หลวงพ่อครับไอ้เสือเปียกมันกำเริบเสบสารขึ้นมากและลงมือโหดเหี้ยมขึ้นทุกวัน ทางการเองก็ส่งคนมาปราบหลายคนแล้วแต่ก็ยังเอาไม่อยู่ ในครั้งนี้ก็ถึงตาผมแล้วครับหลวงพ่อเลยมากราบขออนุญาตหลวงพ่อก่อนครับเพราะอย่างไรเสีย หลวงพ่อก็ได้ชื่อว่าเป็นครูบาอาจารย์ของเสือเปียกและเสือเปียกก็ยังเป็นศิษย์สำนักเดียวกันกับกระผมด้วยเช่นเดียวกัน โยมทำในสิ่งที่ต้องทำเถอะ อย่างไรเสียเจ้าเปียกมันก็ต้องได้รับผลกรรมที่มันได้กระทำเอาไว้ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง วิชาอาคม หรือยันพระคาถาต่างๆที่เจ้าเปียกมี เมื่อถึงเวลาที่กรรมให้ผล วิชาเหล่านั้นก็ไม่สามารถช่วยอะไรตัวเจ้าเปียกได้หรอกสุดท้ายก็หนีไม่พ้นกฎแห่งกรรมหรอกนะโยม ถ้างั้นผมกราบลาหลวงพ่อเลยก็แล้วกันครับ เจริญพรโยม ขอให้โยมระลึกเอาไว้เสมอนะว่าคนล้มอย่าข้าม เอาตะกรุดหนังเสือ โยมเก็บเอาไว้เถอะนะอาตมาให้ แล้วผู้กองก้าวก็รับตะกรุดจากมือของหลวงพ่อเปิ่นก่อนที่จะกราบลาพร้อมออกตามล่าตัวเสือเปียก ค่ำคืนหนึ่งในป่าลึกเงาของเสือเปียกปรากฏอยู่กลางแสงจันทร์ที่ลอดผ่านกิ่งไม้เขานั่งอยู่ข้างกองไฟด้วยดวงตาแข็งกร้าว มือลูบไปตามตะกรุดที่ห้อยอยู่บนคอของเขาและนั่นก็คือตะกรุดที่ได้มาจากหลวงพ่อเปิ่นด้วยเช่นเดียวกัน จู่ๆตะกรุดของหลวงพ่อก็ร้อนขึ้นมา ถ้าจะเป็นลางไม่ดีแล้ว ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักแน่นก็ดังขึ้นมาจากความมืดเสือเปียกจึงรีบหันหน้าไปทางต้นเสียง ใครวะ ออกมา ร่างหนึ่งก้าวออกมาจากเงามืดชายในชุดนอกเครื่องแบบ เขาคือผู้กองก้าวที่ตอนนี้ในมือถือปืนสั้นจ่อเล็งไปที่เสือเปียกพร้อมกับดวงตาแน่วแน่จับจ้องไปที่ใบหน้านั้น เสือเปียก ยอมมอบตัวซะเถอะ จากข้อหาหนักจะได้เป็นเบา ไอ้หนู ปืนของเองน่ะใช้กับข้าไม่ได้ผลหรอก เสียงลูกกระสุนปืนทะยานออกจากปลายกระบอกพุ่งเข้าใส่ร่างของเสือเปียกเข้าเต็มเปาในระยะเผาขนทำให้เสือเปียกนั้นถึงกับกระเด็นล้มลงไปกองกับพื้นแต่ทว่าผู้กองเก้าก็ไม่ทิ้งโอกาสนี้จึงตัดสินใจยิงเพิ่มไปอีกหนึ่งนัดหมายที่จะจบคดีนี้ให้เร็วที่สุดทว่าเหตุการณ์กลับไม่เป็นเช่นนั้นเพราะจู่ๆร่างของเสือเปียกก็กลับขึ้นมายืนขึ้นอีกครั้งในทันทีในตอนนี้ร่างนั้นกลับเต็มไปด้วยไอน้ำที่เหลยออกมาจากตัวเหมือนกับรถจักรไอน้ำที่พร้อมทะยานเต็มที่ เวรแล้วไง ดันเผลอกดยิงซ้ำเข้าจนได้ หลวงพ่อท่านเตือนแล้วแล้วแท้ๆแล้วร่างของเสือเปียกก็พุ่งทะยานออกมาเต็มแรงที่ผู้กองก้าวล้มลงไปจากนั้นก็ขึ้นคล่อมตัวผู้กองก้าวพร้อมกับประเคนหมัดใส่ผู้กองก้าวไม่ยั้งแต่ทันใดนั้นก็มีเสียงเสือคำรามดังก้องออกมาพร้อมกับแสงสว่างที่แผ่ออกมาจากรอยสักเสือเพ่นของผู้กองก้าวทำเอาเสือเปียกถึงกับผงะไป เสือเพ่นลึก หรือว่าเองก็เป็นศิษย์ของหลวงพ่อเหมือนกัน จากนั้นผู้กองก้าวก็หยิบตะกรุดหนังเสือของหลวงพ่อเปิ่นขึ้นมาพนมไว้ในมือแล้วก็ท่องบทคาถาปลุกอิทธิฤทธิ์ของตะกรุดเสียงคำรามดังก้องขึ้นมาอีกครั้งแต่ในครั้งนี้กลับเสมือนยิ่งกว่าเดิมเพราะเบื้องหน้าของผู้กองก้าวมีเสือลายพาดกลอนตัวใหญ่ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับกระโจนเข้าไปขย่ำเสือเปียกในทันที พอแค่นั้นแหละโยมก้าวอย่าให้ถึงกับต้องฆ่าแกงกันเลย เสียงของหลวงพ่อเปิ่นดังก้องกังวานขึ้นมาในจิตของผู้กองก้าวและเสือเปียก แต่ในความรู้สึกกลับเหมือนว่าหลวงพ่อกำลังอยู่ใกล้ๆพวกตนผู้กองก้าวจึงเลิกที่จะท่องพระคาถาแล้วเสือเพ่นอาคมตนนั้นก็เลือนหายไป เปียกพอแค่นี้เถอะนะอาตมาขอบิณฑบาตกลับตัวกลับใจเสียเถิด หลวงพ่อไม่เป็นผมไม่รู้หรอก ว่าการถูกเพื่อนรักทรยศหักหลังน่ะ มันเป็นยังไง ทุกคนมีกรรมเป็นของตน รวมถึงเจ้ามาดเพื่อนของโยมด้วยและในตอนนี้เขาก็กำลังได้รับผลกรรมของตนเองอยู่ ทันใดนั้นเบื้องหน้าของเสือเปียกก็ปรากฏร่างหนึ่งขึ้นมาลักษณะรูปร่างของมันนั้นสูงชะลูดผิดมนุษย์สู้ผอมจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกผิวหนังเหี่ยวย่นดำคล้ำเล้าก็ถูกเผาไหม้ดวงตาถลนเปล่งประกายเย็นเยียบออกมาพร้อมกับส่งเสียงร้องคำรามชวนขนหัวลุก เปรตหรือว่า เปรตตนนี้ก็คือไอ้มาด ใช่แล้วล่ะเปียกกรรมที่เขาทำกับเปียกเอาไว้ สุดท้ายตายไปก็ได้รับผลกรรมเช่นนี้ และเปียกเองก็มีชะตากรรมไม่ต่างกับโยมมาดมากนักหรอก เพียงแต่ถ้ากลับตัวกลับใจได้ในตอนนี้ หันเข้าหาธรรมะ ก็ยังพอที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตได้บ้างไม่มากก็น้อย ร่างของเสือเปียกทรุดลงไปนั่งมือยกขึ้นพนมด้วยความเคารพรักครูบาอาจารย์และความสำนึกผิดและปวารณาตนเองว่าจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีพร้อมกับมอบตัวให้กับผู้กองก้าวจับกุมตัวชดใช้กรรมในคุก นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหลวงพ่อเปิ่นท่านก็เลิกสักยันต์อีกตลอดไป เพราะเกรงว่าบรรดาลูกศิษย์ที่ได้รับการสักแล้วจะไปใช้ในทางที่ผิดเช่นเดียวกับเสือเปียกอีกทั้งใช้ยันต์เพื่อโอ้อวดหรือแม้แต่ใช้เพื่อก่ออาชญากรรมทำให้ชื่อเสียงของการสักยันต์ถูกมองในแง่ลบท่านจึงตัดสินใจหยุดการสักเพื่อป้องกันไม่ให้ศาสตร์อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านถูกนำไปใช้ในทางมิชอบและท่านก็ได้มุ่งเน้นไปที่การเผยแพร่พระธรรม และคำสั่งสอนให้ศิษย์ใช้ชีวิตอย่างถูกต้องแทนถึงแม้ท่านจะเลิกสักยันต์แต่ศาสตร์ของท่านก็ยังคงได้รับการสืบทอดโดยลูกศิษย์ที่ได้รับการถ่ายทอดและวัดบางพระก็ยังเป็นศูนย์กลางของการสักยันต์ที่ได้รับความเคารพจนถึงปัจจุบันนี้